หมู่บ้านห่างไกลแห่งหนึ่ง มีตำนานเรื่องสมิงดงลาน เสือโคร่งปีศาจที่ออกอาละวาดกินชาวบ้านในตอนกลางคืน และคนที่เข้าไปหาของป่า ชาวบ้านหวาดกลัว และพยายามหาวิธีบูชายัญด้วยสัตว์เลี้ยงเพื่อเอาใจสมิง แต่ทุกครั้งที่บูชายัญกลับมีคนหายไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงคนรักของไอ้คำด้วย ไอ้คำชายหนุ่มผู้กล้าหาญแต่เต็มไปด้วยความแค้นจากการเสียคนรักไป จึงตัดสินใจออกตามล่าสมิงดงลานเพียงลำพัง โดยไม่สนใจคำเตือนของพ่อเฒ่าจันทร์ผู้นำหมู่บ้านที่บอกให้ใช้สติไม่ใช่ความแค้น ขณะที่ไอ้คำเข้าสู่ป่าลึก ชาวบ้านที่ทนไม่ไหวจากความหวาดกลัว ตัดสินใจออกตามหาร่องรอยสมิงด้วยกัน พวกเขาพบรอยเท้าเสือโคร่งขนาดมหึมาที่นำลึกเข้าไปในป่าที่มืดมิด ยิ่งเดินลึกบรรยากาศในป่าก็ยิ่งวังเวงขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่น่าตกใจคือ ร่องรอยเหล่านั้นคล้ายกับรอยเท้ามนุษย์ปะปนอยู่ด้วยเป็นบางช่วง พวกเขาตามไปจนถึงถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่ง